Neta เองเขารับประกันแบตเตอรี่นะครับที่เป็น High Voltage เนี่ยแปดปีหรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล ถ้าเกิดแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่เสียนะครับเราเปลี่ยนให้ฟรี อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นพอครบ แปด ปีอะทำยังไง ครับ สวัสดีครับ ผมโก้ยศวัฒน์ครับ จี เอ็ม ของ Neta รามคำแหงหัวหมากนะครับ หรือว่า Neta BRG เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ เนื่องจากว่าในโลกโซเชียลทุกวันนี้คือบางทีมันมีคำถามอยู่เยอะมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Neta เกี่ยวกับเรื่องรถ อี วี แต่ว่าไม่มีคำตอบนะครับ วันนี้เราก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่สนใจรถ Neta นะครับมาให้คำตอบกัน ปัญหาแรกนะครับคำถามแรกที่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ ซึ่งเป็นที่ข้อกังวลกันของคนที่ใช้รถ อี วี ของคนที่จะตัดสินใจซื้อรถ อี วี หรือรถไฟฟ้ากันนะครับ ก็คือเขากังวลเรื่องของแบตเตอรี่นะครับว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ราคาแพงใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับซื้อไปแล้วเสียแล้วจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบให้ครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับของรถ อี วี นะครับถามว่าแพงจริงไหมนะครับคำตอบคือว่าณวันนี้แพงจริงครับยังแพงจริงโดยโดยส่วนใหญ่นะครับโดยค่าเฉลี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะของของ Neta นะครับก็คือโดยเฉลี่ยเนี่ยมูลค่าของแบตเตอรี่นะครับราคาของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคารถนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้ารถราคา เจ็ดแสน ตัวแบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณสัก สองแสน กว่าจนถึงเกือบเกือบ สามแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาณวันนี้แบตเตอรี่ก็ยังคงราคาสูงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของ Neta เองเขารับประกันแบตเตอรี่นะครับที่เป็น High Voltage เนี่ยแปดปีหรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าคุณก็จะสบายใจได้นะครับตลอด แปด ปีเนี่ยถ้าเกิดแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่เสียนะครับเราเปลี่ยนให้ฟรีอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นพอครบ แปด ปีอะทำยังไง เพราะว่าหมดรับประกันแล้วนะครับข้อที่หนึ่งผมเชื่อว่าคุณลูกค้าอาจจะขายรถไปก่อนใช้รถบางทีบางคนใช้ สี่ห้า ปี หก ปีก็ขายไปละนะครับสองก็คือถ้าใช้ครบ แปด ปี ถ้าจะต้องเปลี่ยนจะต้องทำยังไงนะครับซึ่งเราเชื่อว่าณเวลานั้นนะครับณแปดปีข้างหน้าเนี่ยราคาแบตเตอรี่เนี่ยนะครับจะถูกลงค่อนข้างเยอะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนอย่าง โตโยต้านะครับที่เขาออกตัวแบตเตอรี่ของตัวไฮบริดนะครับเมื่อสัก เจ็ดแปด ปี สิบ ปีที่ผ่านมานะครับตอนนั้นเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ สองสาม แสนเหมือนกันพอผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้แบตเตอรี่ตัวไฮบริดนะครับของตัว โตโยต้านะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับเช่นเดียวกันเมื่อจำนวนการผลิตเยอะขึ้นนะครับ volume การผลิตเยอะขึ้นนะครับราคาของแบตเตอรี่ย่อมถูกลงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือเมื่อ แปด ปีข้างหน้าราคาแบตเตอรี่ผมก็เชื่อว่าราคาจะอยู่ที่ไม่แพงละนะครับไม่น่าจะเกินแสนน่าจะอยู่แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นจากคำถามที่ว่าน่ากังวลไหมเรื่องของแบตเตอรี่ราคาแพงนะครับน่าจะเป็นคำตอบได้นะครับว่าวันนี้ถ้าซื้อรถไฟฟ้าซื้อรถ อี วี ส่วนใหญ่นะครับผู้ผลิตก็จะมีการรับประกันให้นะครับตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะ แปด ปีแสนแปดหมื่นกิโลเมตรอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับก็คือซื้อได้ครับไม่น่ากังวลเพราะว่าตัวผู้ผลิตเขารับประกันให้อยู่แล้วครับซึ่งจริงๆตอนนี้นะครับ Neta นะครับเราได้เปิดรับจองแล้วนะครับจะเป็นรุ่น NetaV นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อกับเราได้นะครับที่ Neta รามคำแหงหัวหมากนะครับหรือว่า NETA BRG นะครับทางช่องทางต่างๆนะครับหรือจะเขียนมาใน inbox ก็ได้นะครับหรือจะส่งข้อความมาก็ได้เรายินดีให้บริการสำหรับทุกๆท่านนะครับ